ปาดมาพอหมูบักใหญ่นะครับ
อืม จ้ะ
อย่างละเบา
ยัง
โตโตอยู่
ดีใจ
อืมครับ ไม่อยากผู้สาวไว้แล้วเบา
โอ้ยบ่าวต้นไปใส่ถุงมือเด้อ
เราพูดเหมือนเจ้าน้ำครับจุ่มงามเลยครับ
หมอไปเช้านี่เนาะ
แม่นครับ
เขาเปิดบ่เห็น
เหลืองใหญ่ครับกำลังออกเลย
แม่นอยู่ออกแล้วครับ
ดอกงามนะบ่าวเนาะ
งามเลย แม่นครับ อีกดอกหนึ่งบ่าว
อืม
งามอีดีเด้แกงแซ่บพร้อมเลย
สองดอกตัวนี้เบา อืม
นี่ว่ามีดอกเดียวตัวละบ่าว
ครับ กำลังจะตุ่มงามเลยเนาะ
แม่นครับ
อืมจะเป็นตองเป็นมือเลย
นี่เป็นตอง นี่เป็นตองครับ
ครับ อืม
อืม ขามันครับ
อ่า เดี๋ยวเรา
สี่บ่าว
มันดอกดำเนาะ
มันดอกดำแนมยากนิดหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับอีพ่ออีแม่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุภสุคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นเช่นเคยครับอยู่ป่าเก่าครับ นี่ครับ บรรยากาศในป่าครับ บ่าวพุ่มครับนั่นครับบ่าวต้นครับอย่าเพิ่งเด้อ <laughs> นั่นครับบ่าวต้นครับ
มาต้นสวัสดีครับ
มื้อนี้เขามาหาเลาะไม้ได้บ่าวต้น
ไม้เก้าครับบันนิปาดครับพี่น้องครับ
อ่า ไม้เก่าเนาะ
ครับผม
ครับเห็ดออกรอบไม้ครับเห็ดเขียวครับ เห็ดดอกบ้าอยู่นี่
เห็ดเขียวหมองนี่สามสี่ดอกอยู่กับเห็ดเผิงเนี่ย
เห็ดเผิงยังมา
เห็ดเผิงดำ
อ๋อ
นี่ครับ นั่นที่ละมีดอกงามเลย
งามไหมเนาะ ทางใดอีกเบ้า
เพิ่นเพิ่นบ้าง
อ่ะยังไปน้ำกันครับมื้อนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวให้เด้อครับกดติดตาม
ผม
เป็นกำลังใจสองบ่าวเนาะ
เอาโครงการคนละครึ่ง
แม่นครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วบ่าวเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
เห็ดเขียวบาหุ่มดอกง่ายเลย
ไปล่ะ ฮะ ตำนานสี่คูณร้อยมาตัวนี้
เป็นหน้าสีขึ้นลอย
ครับเคลียร์บางไงเด้อบ่าวอันพี่น้องมันบอก
อืมอู้หักเปาะโหลดขามัน
อุ้ยขางามเนาะ
นี่ครับ
มาแล้วนะครับมื้อนี้เนาะ
มาแล้วครับมาแล้วสามดอกสี่ดอกครับ
ครับ อ่ะอย่างไรก็อย่าลืมเด้อครับ กำลังใจให้สองบ่าวให้เด้อครับ
ครับผม
นะครับถ้าผมอยากดอกบ่าว
สองดอกครับ
อ่ะนี่ครับอีกดอกนึงงามๆเลยครับ
อืม
อ่า
ครับ
ก็จังเฮียกับตาเขา
แม่นอยู่บ่าว ไม่เงี้ยก็ได้แต่พอมือ
นะครับ กำลังงามๆนะบ่าวเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
ถ้าผลอีกกันมาเบา
นี่ครับผม
จักดอกเบาทั้ง
นี่เห็ดเผิงดอกนึงบ้าง
ได้หรอ เฮ็ดเป็นหยัง
เห็ดเผิงยังบ้างมึง
ได้หรอ อ่ะเมื่อกัน
เห็ดเผิงเลี้ยง
เห็ดเหลืองเนาะ
นี่
คนละเครื่องอีกกันมาเบา
เงี้ยอยู่ มันกินขาเอาดอก
โครงการคนละเครื่องเนาะ
ครับผม
มันจักดอกเบา
สองดอกเบ้า
งามเลยเนาะ
จุ่มงามเลย นะครับ
อืม อีกครับอีกดอกนึงครับ
เห็นเบา
ครับ กำลังงามๆเห็นหรือเปล่าเนาะ
หักเปาะเลย
นะครับตีตื้นขึ้นมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ให้ตรงตองเป็นมูเลย
นี่เป็นตองครับ
ครับ
อืม
อืม
อืม ขามัน
งามเนาะ แต่ละ
สีบ้า
มันดอกดำเนาะ
มันดอกดำแนมยากนิดหน่อยครับ
ครับ
นี่ครับ
บุญงามขนาดครับ
พี่ มันจะดอกงามๆเลย
มีแค่สี่ดอกบ่ว่า
โอ้คุณบ้าดอกข้างใน
แม่นบ่
เออเออยังของหัว
<laughs> อิหยังล่ะ
มาไหม
ไหนเขียวครับ
มันเขียวงามๆนะครับดอกนี้
นี่ครับ กับเห็ดดำเนาะ
เห็ดเผิงดำเงี้ยบ้า <laughs> ยังมือมาอย่าง <laughs> ครับ มาพุ่มได้มือมาอย่างหัน
เอาบาพุ่มอันนี้มันค่างามใหม่ตัวนี้ครับ
เอาบ่ ไปไปแล้วละบ้า
ไปครับ ผลเหลืองไงครับ
ครับ
ดอกงามเนาะ
อืมนี่คืออะไรนะ
อุ้ยนี่ครับอีกดอกนึงครับ
มีแต่ดอกตุ้มๆนะบ้าพุ่มเนาะ
ครับเห็ดผึ้งดำครับตรงนี้สองดอกครับ
สองดอกครับมีแต่ดอกงามๆบ้าเลยนั่น
อืม
ลูกน้ำ
ลองดูเบา
กินนะ นี่ครับสองดอก
งามเนาะ
งาม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ถึงดอกครับ
ครับ
นี่ที่ละ นี่ครับ
สองดอกครับ
ได้มาเนาะบ่าวเลย
มึงกันนะบ้าได้ปะ
ดอกนี้บ่ได้ดอกบ่าว
ได้ดอกเดียวเนาะ
ดอกนี้ได้อยู่ เงินได้ดอกเดียว
ครับ ครับดอกตุ่มบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
สูงงามเลย
เคลียร์เบิ่งกันนะบ้ามีบ่
บ่มีหรอบ่าว
ตุ่มบ้า
ไหน
เอ้สีงามงามเลยเนาะ
นี่ครับ โอ้ยตีราคา
อืม โอ้ย
งามคัก
ครับ เป็นยังเบา
เห็ดเผิงมา
อ่า
บ้าวไอ้มนเขามาเอาอยู่พี่
เห็ดบนเขาเนาะของดอกสองดอก
เห็ดเผิง เห็ดเผิงตอง
เห็ดครับโอ้ย
โอ้ยเห็ดเขียวก็มีดัน
แห้งบ่
โอ้ใช่พี่
ได้บ่บ้าง
โอ้ย
โอ้ยขาขาด
ขาขาด
เอาขาได้บ่บ้าง
ได้ได้
อืม
เสียงแสบบอกบ่ได้นั่น
เอาหัวขาหัวโป้นเลย
ของแสบเนาะ
อ่ะซ่อมมือกันนะบ้างมีบ่
เบิดแล้วบ้า
อ่ะซ่อมมือช่วยกันเด้อครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเด้อ
ครับผม
ได้บ่
โอ้ได้แต่ดอกเบ้า
ครับ
ขามันบ่ได้
อืม
เอาดอกนี้
พี่พี่พังดอกตุ่มก่อน
เอาถุงก่อนบ่
ครับ งามเนาะ
ครับงามเลย
นี่ครับ อืม นะครับ
โอ้ยใส่บ้าพุ่มบ้าพุ่มว่าเห็ดเผิงดำ
บ่แม่นเห็ดตะเบียแต่หรอ
บ่แม่นบ่ บ่เห็ดเบี้ยบ่
เดี๋ยวบ่
บ่นึกว่าเห็ดเผิงดำ
ครับ มองอย่างที่ดอกบ่
มองสิหาดอกบ้า
เดี๋ยวเด้อเอามาเลย
ได้แต่ดอกคือเก่านี่
ได้บ่น่ะ
พี่ดอกตุ้มๆเห็นบ่
เอาเลยครับเห็นอยู่
เอาอยู่นี่บ่ได้บ่
อืมเอาอยู่นี่แล้วบ้าง
เสียงว่าบ่พุ่มเหยียบเนาะเห็นนี่
ครับ มันมางามๆเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
เบิดแล้วบ่
ปุ่นนี่ปุ่น
เอางามเนาะ โอ้ยงามตัวละเบา
งาม
อ้วนเนาะ ขึ้นกล้องขนาดเนาะ
นี่ครับเนาะ มีเสียงคนมาพี่น้อง
นี่ จะปากเลย
มันจะปากจะได้มาหุ้มเขาเจ้ายามมาไก่แล้ว นี่ครับพี่น้องครับเห็ดเผิงดำอยู่นี่สามดอกเนาะมาพุ่ง
แม่นครับ
นี่ครับ ดอกตุ้มๆงามๆเป็นดอกหนึ่งเบา
งามเนาะบ่าวเนาะ
อยู่นี่มันปลาแฝดได้เบา
อืม
นะ
อุ้ย
อืม นี่ครับงามๆเลย
งามขนาดเนาะ คุณบ่าวคือจังบ่าวพุ่มเห็นอยู่บ่ดอกนึง
ไหนเห็นอย่างเบา
พูด พูดข้างข้างข้างหน้าบ่าวต้นเห็นบ่
ของเผิงดำบ่
ครับ
สองดอกตัวละ
นี่ครับตรงนี้สองดอกครับ
อีกสองดอกงามเลยครับ นี่เห็ดเผิงโอ้ยเห็ดเห็ดเขียว
เห็ดเขียวเห็ดเพิ่งเขียว
เห็ดเห็ดเผิงเขียวซ่าน นี่ครับ
งามเนาะ
งาม
อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเด้อครับ
ครับผม
นี่ครับตุ้มๆงามเลยครับ
หมองเข้าไปเช้านี่เนาะ
แม่นครับ
เขากดบ่เห็นเนาะ
อยู่ข้างๆกันก็บ่เห็น
นี่ดอกนึง
เออ โอ้
อยู่ข้างๆกันก็บ่เห็นพี่น้องเลยมัน
ครับ นี่ครับ งามเลยเนาะ
งามเลย
เชื่อเบิ่งกันนะบ่าว นี่บ่เศร้าเชื่อแค่แห้ง
นี่เบา
ครับ
เบิดแล้วละนี่ครับอีกตุ่มนึงครับพี่น้อง
งามเนาะ
งามเลยครับเอามาหมือเช้าก็บ่เห็น
มีสองตุ่มครับ โอ้ย
ย่างไปย่างมาอยู่หม่องเก่าพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ว่าได้ไปใส่อยู่ครับ เบาเห็นอยู่ไหม
เห็นเห็นเห็นบ่
ครับ นั่งสูงงามเลย
อืมครับอืมงามเลย
อืม
นี่บ่เบา
ใบไม้ใบเดียวปก
แมน
ปกปิดไปเลยเนาะเปล่าเนาะ
โอ้นี่
อ้าวนั่นเห็นบ่
นี่ กระตานี่คือถ้าอยู่คนบ่เหยียบนี่ งามเลยนี่
ครับ เคลียร์มันขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเหลืองไงครับกำลังออกแค่
แม่นแม่นมันต้องออกแท้
ครับ ดอกงามหรือเปล่าเนาะ
งามเลย แม่นนั่น พี่ดอกหนึ่งเบา
อืม
งามอีดีเด้แกงแซ่บพร้อมเลย
แต่ว่ารัวเนาะ
แม่น
ครับ
เอานี่ครับพี่น้องครับ ดอกงามเลย
จะดอกว่ามัน
สองดอกสามดอกเบา
อืม นี่ครับ
หมาหมาเนาะเฮาเนาะมาเนาะ
นี่แต่ดอกงามเนาะ
แม่นพุ่น
ครับดอกนึงครับตั้งคุณ
ไอ้นี่เพิ่งดำเนาะเบาเนาะ
แม่นครับ
พิษแต่มันมีหน่อย
หมูดอกช่องหน่อยเนาะ
แม่นแต่งามแห้ง
เป็นสมครับ ครับเห็ดละโงกข้างหลังครับ
นี่ครับ มีสองสองดอกนะเบาเนาะ
แม่นครับ นี่ครับละโงกขาวครับ สองดอกตัวเบา
สองดอก
อืม
เนื้อมีดอกเดียวตัวละเบา
ครับ ข้างกระตุกมันงามเลยเนาะ
แม่นครับนี่
ตะมุตะมิแห้ง
ตรงนี้ตรงนี้
ถือว่ามาแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นมาแล้วครับ
ถึงคุ้มดงครับ
ดอกงามนะบ่าวเนาะอุ้ยดอกตัวหน่อยมันไหม
ครับ นี่ครับ ครับอีกดอกนึงครับ ใส่บ่ว่าเพื่อน
ได้ได้งามพร้อมนะบ่าว
ครับ
นั่นครับ
นี่บ่ละบ่าวซ้อมมากันนะ ซ้อมมากันนะบ่าว
บ่าวต้นบอกบ่าวภูมิซอง
แม่นบ่ บ่าวพุ่มกับบ่าวบอยบ่าวต้นซอง <laughs> มาครับปะร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับมื้อนี้จักสิหมานบ่หมานเนาะบ่าวเนาะ
ครับผม
อืมคนหลายกว่าเฮ็ด <laughs> ครับขมดงครับอีกดอกนึงครับนี่ครับนี่ขา
อืม ขายยางขาวเนาะ
ครับขมดงอีกดอกนึงครับ
ผมสองดอกตัวเบา
ใช่ล่ะ
ดอกหนึ่ง
แม่นบ่ หายใหญ่เนาะ
อืมขาวงามเลยจริงนะ อย่างงามเลย
อืม
นี่บ่เนาะ
ครับชอบมือกันนะบ่าว นี่ครับอีกสองดอกครับ อืมมีแต่ขมดงเนาะหนึ่งเนาะ
นี่ขมดงเบา แม่น โซนนี้มีแต่
นี่แหละของแซ่บ
เห็ดผึ้งขมหรือเปล่า
นี่
นี่นะ
ต้มใส่ใบสีดาเนาะก็เศร้าขมแล้ว
แม่นแม่นแล้ว
ผงกาแฟครับ
นี่ดอกเดียวเนาะว่าพุ่ม
ไหนว่านอนดอกนี่
ได้งามอยู่
นะ สองดอกแล้วเบา
เฮ้ย
ทำบ้ากี่หยับดิ
เฮ้ยล่ะ
นี่เอาดอกนี้ก่อนเดี๋ยวมาพุ่มจีบอก
ใช่แล้วบ่
คือจังนี่ใช่ป่ะ นี่คือจังนี่นี่แหละ
บ้า
มีบ่
โอ้ยมี
นั่นล่ะเห็นบ่
เหยียบเหยียบ ขาก็อยู่ซื่อนี่พอดีเกียบเหยียบ
ครับ นี่ครับมองมีสามดอกครับ
เห็ดผึ้งดำเนาะบ้านเนาะ
กำลังงามๆเนาะบ่าวเนาะ
กำลังงามๆเลย
บ่มีคำบอกอีหยังนอกจากคำว่างามเนาะบ่าวเนาะ
แม่ งามอีดีเด้นี่ไหม
อืมงามเลยเนาะครับ แกงแซ่บพร้อม
เห็นครับ
โอ้ย
อืมหมาหมาเน่ามือนี่มาพูด
มาแล้วเนาะ
มา
ได้หน่อยได้หลายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเด้อครับอีพ่ออีแม่สุภสุคนเอ้ยอ้ายเนาะลุงปานาอา
ผม ครับผม
ครับ ไปครับเป็นหลายให้กับสองบ่าวกันเลยครับ
ไปเลยครับ อ๋อคือสีงามแต่ดอกนี้เบา
อืม
เห็นไหม
ดอกนุ่มเนาะ
แมน
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
นี่ครับอืมจุ่มๆเลยนะเบานั่น
ครับ
อืมกำลังดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เลยตัดขาสับมันหักเอง
ครับ
มา
เปาะเปาะเลยสิ
แมนนะ
อืมอืม
ครับ งามๆนะครับ
นี่ครับ นี่เป็นเห็ดงามครับมัน
นี่เป็นว่าบาง
งามมึงบาง นี่ปะ
นี่บ่มีดอกเบามันท่านขึ้นคือ
มันมีสามดอกครับ
โอ้ย ดอกนี้ดอกนี่นะ
<laughs> เอาอะไรอยู่ดิ
คันบ่เอา คันบ่เอาก็สิได้
ครับ นี่ครับงามๆเลย
ก็อย่างหัวเห็ดดอกไม้
ดอกนี้งามมั้งครับ
ถึงกาแฟครับ สียางแจ่มเลยพี่น้องมึงเนี่ย
ครับ งามขนาดเนาะ
ตามตามจริงมันจะออกเป็นหมูเด้
ครับเห็ดกลมดงครับ
ดอกงามๆเนาะบ่าวเนาะ
งามครับ ที่จังบ่แม่นเห็ดขมเนาะบ่าวเนาะ
นี่จ้ะมื้อนี้เราไปแกงมันมันขมเยอะ
ครับผมจะบ่แห้งเนาะ
แม่นขมแซ่บๆได้ไหม
ครับ
ขมบ่ติดลิ้นติดปากเนาะ
คือว่าอันผมก็สิตาย
บ่บ่เด้อ บ่ตายเด้อ
<laughs> ตัวดำครับ
อืมมันดอกเดียวนี่ว่าหุ้มเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับดอกที่สองที่สามครับ
อืมโอ้ยบ่แม่นบ่าว
แม่นบ่
อยู่ลำเดียวกันเลยนั่น
อืม
มันก็ขึ้นแนวนี้ปะ มาพูดเห็นบ่
อืม ข้าวเฟด
อืม
นี่ครับอุ้ยเห็ดงามเนาะบ่าวเนาะหมื้อเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
อืมครับ อืม
เห็ดขมครับ
อืมผมดงเนาะปาดขา
นี่ครับ แต่บกเข็ม <laughs> แต่บกเข็มเลย
แต่แต่บ่ขม
แต่บกขมแห้งเนาะ
แม่นครับอืม
ขาตันๆเลย
อืมดีนะ
ดูนะ
งามๆเลยครับ
นะครับ
ขาตันๆเลยเนาะ
เห็ดขมครับ นี่ครับอ่า กินแซ่บคือเก่าเนาะบ่าว
แซ่บคือเก่าครับ
นี่นี่บ่าวอีกดอกนึง อ่า
คือสีบ่คือกันเนาะบ่าว
จักคือกันบ่าว โอ้โหเห็ดเสียบ่าวบาดบ่เครื่องเห็นบ่ครับ
ขาไง
อืม
ได้บ่เนาะบ่าว
มันกันไหนบ่
ได้อยู่นั่น
ไหนแต่ดอกเนาะ
แม่น นี่ดอกหนึ่ง
ได้ล่ะ
นี่
<laughs> ที่ใส่พุ่งใหม่
แม่น
ครับ อย่างว่าคนมากคนไปเห็นเนาะ
มันอยู่ในเหมือนตอใหม่มัน
ครับ นี่ครับอุ้มเดียวกันครับ
อืมครับ เก็บแล้วโอเค นะครับ
เครื่องบินที่มาขับสองบาวเลยครับ
<laughs> ทำไปเสร็จแล้ว
นี่ ครับไปประเทศสิงคโปร์
โอ้ไปเลยได้เบาเลย
<laughs> ไปเก็บเห็ดอยู่สิงคโปร์
นี่เป็นเก็บอยู่บ่
ครับ ปาดมาพอมือแบบใหญ่นึงครับ
อืม ที่ละ
โอ้ยอย่างละเบา
ยัง
ต่อต่ออยู่
ดีใจ
อืมนี่ครับ นี่หยาภูเขาว่างได้เบา
โอ้ยบ่าวต้นใส่ถุงมือเด้อ
เราพูดเหมือนเจ้านั่นนะ
อืม อืบนี่ กินละ
ห้ามเนาะ
อ่า
ไอ้ละเบา เรื่องเรื่องเลย ขนาดบระเบาใส่ถุงมือ
นะ ดอกนี้บ่ได้
บ่ได้เนาะได้อยู่บ่ได้หรอก
บ่ได้อยู่ ได้อยู่มันแข็งอยู่
อืม
คุณบ่าว
ครับ เดี๋ยวเด้อ
เอามาเอาไว้นะ อันนี้เบิดเด้
อ่ะ
พูด
ใส่อีก
ข้างหน้า
อืมโอ้โหเป็นเงาเป็นเงาอุ้ยเบา
อืมเป็นเงาเป็นเงาอยู่
ปาด พูดน่ะ เดี๋ยวเบาพุ่งเก็บซอยเด้อ
เก็บขา
ทั้งใบไม้ทั้งอีหยังน่ะ
ไปไหนมาอย่าง
อันนี้เด้อ อ่ะเบาได้บ่ เฮ้ยกี่เบากี่เงาเด้ อึ๊บ
เป็นเงาเลย
เอา เดี๋ยวว่าพุ่งกินออกให้ อึ๊บเอาบ่าเอาออกตึงนะ เอาพูดออกบ่ได้ ยันอันยาปุ้งเป่ามันบาดนี่
ตัวนี้ได้อยู่
ตัวนี้ได้บ่นะ
ตัวนี้แบบนี้อ่าได้อยู่ครับ
ครับ
แข็งดีอยู่ นี่บ่เบา
ก็เบิ่งเบานี่บ่กำลังบานเนาะ
แม่น
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
เนื้อเบิดแล้วเนาะ
นึกว่าเบิดแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
นี่ไหนยังเหลืออยู่เป็น
ยัง ยังบ่เบิดเด้อ
ครับ
มันออกมันออกเป็นหมู่ใหญ่
ครับ โอ้ยหวานขนาด อยู่ข้างกระตาครับ
นะครับ โอ้ นี่ครับ
ดีคือใบหน่อยเนาะ
แม่น อันนี้มันขึ้นแนมแนมยากๆหรือเปล่า
ครับเห็ดเขียวก็เห็ดผึ้งดำเนาะบ่าว
แม่นเห็ดเขียวกับเห็ดเผิ้งดำครับ
ครับ นี่ครับงามเลยเนาะ
อืม งามเลย
โอ้ย
พี่ดอกนึง
นี่ครับ
นี่ครับ
นั่งสวยเนาะ
นี่ครับผม เดี๋ยว นึกว่าสิบ่ได้สิเต็มตาหรือเปล่า
อ้าวครับมาพ้อบ่าวคอมเซียนอีสานครับมื้อนี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับจังใดก็ไปฝากกดติดตามน้องเพิ่นเด้อครับมื้อนี้น้องเพิ่นมาไกลเนาะจากบ้านผักบุ้งจักโล
บ้านผักบุ้งมากันทรมสิบสาม
สิบสาม
จากกันทรมมานี่จักเท่าใดบุครับ <laughs>
มันสิสี่สิบโลอยู่บ่
เกือบอยู่แล้วครับ <laughs> ครับผม
อ้าว มาแดนบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นนะครับเนาะมันมาเด้อน้อง ครับไปครับไป อ่ะนี่ครับอีกดอกนึงครับ
คุณดอกนึงช่วงบาบู
แม่นบ่
แม่น
มันมีสองดอกเนาะ ได้ล่ะ
พี่
เอามาเบิ่งกันหน่อยบ่าว
เครื่องคู่
บ่าวพุ่งไปยางนี่
โอ้
ได้บ่
ได้อยู่ดอกนี้ได้อยู่
ครับ
กี่มันบ่เอาปลูกไว้นะครับ
ครับผม งามนี่เนาะ
งาม
เมื่อกี้มาพ้อเพิ่นเฮ็ด YouTube นำกันเนาะ
แม่นครับผม
อืมเพิ่นมาไกล ก็บ่ได้นัดหมายหยังกันเนาะเนาะบ่าวต้นเนาะ
แม่นครับผม
เออก็เลยมาพ้อกันในป่า
ดอกนึง
บ่าวต้นว่าเอ้านั่นบ่าวคอมเซียนอีสานตัวนั้น
ได้ยินเสียงได้จำเสียงได้นะ
<laughs> ได้ยินเสียงก็จำเสียงได้เนาะครับเนาะ อืมเป็นเอกลักษณ์เลยประจำช่องเพิ่น
แม่นครับ
เอ้ามื้อนี้ ผลงานมื้อนี้ครับ
นี่ครับ
มีเฮ็ดหยังแหน่บ่าว
ตานี่เห็ดเผิ้งดำหลายหลาย
แม่น
แต่ก็รองลงมาก็เป็นเห็ดเขียวบ่าวภูมิ
<laughs> ครับ
ที่เหลือก็
อืม
เห็ดเผิ้งทั่วไปครับเผิ้งขมแหน่หน่อยนึงครับ
เนาะ รุ่นใหม่เนาะกำลังสิออกเนาะอืม
แม่นครับ ครับผม
เสียงคนโฮเซลอยู่ครับ
แม่นครับ
โหนะครับ บาแตกเบิดครับ
<laughs>
โอเคนะครับอ้าวบ่าวต้นฝากอิหยังให้พี่น้อง อ่าก่อนที่เฮาสิกลับบ้านเร็ว โอ้ยเว้าครับใหม่ๆแหน่ครับพี่น้องกันนะ
ก็ ก็อยากให้พี่น้องมีความสุขครับเบิ่งคลิปบ่าวต้นกับบ่าวภูมิครับแม่นครับ
แม่นครับ อยากให้มีความสุขเนาะ
ก็ ถ้าบ่าวสองคนบอกอิหยังที่บ่ดีไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับบ่าวภูมิก็ขออภัยหลายครับกราบขอขมาพี่น้องหลายๆครับ
ครับผม แม่นครับ
อ่าที่นำเสนอไปก็อยากให้พี่น้องมีความสุข ความเฮฮาเนาะ
ครับผม
เบิ่งไปบ่คลายเครียดคือจังเบิ่งตลกนี่ล่ะ <laughs> ไปครับอ่ะบ่าวต้น
<laughs> ไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวต้นกับบ่าวภูมิก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ
ครับ
ท้องห้องจอกๆนะครับพี่น้อง
<laughs> ครับผม
ครับผม
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
บ่าวต้นสวัสดีครับ
ฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ
ครับผม
เออทั้งน้องคอมแล้วก็ช่องบ่าวภูมิกับบ่าวต้นนะครับเข้าป่าหาเห็ด
ครับผม
Channel เนาะ
ครับผม
ทั้งเพจและ YouTube ครับ ไปครับกลับบ้านครับ
ไปครับพ่อบ่าวภูมิ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย <laughs>